สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูอ้อนะคะในรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้งานแป้นพิมพ์ ซึ่งการใช้งานแป้นพิมพ์นั้นแป้นพิมพ์คืออะไรนะคะ แป้นพิมพ์ก็คือคีย์บอร์ดนั่นเองค่ะที่เราเรียกว่าคีย์บอร์ดก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะนำเข้าข้อมูลนะคะ มีการรับคำสั่งหรือข้อมูลจากผู้ใช้นะคะ เข้าไปสู่หน่วยประมวลผล เพื่อทำการประมวลผล ภายในแป้นพิมพ์นะคะ ก็จะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่รับข้อมูลจากการกดแป้นพิมพ์ค่ะ สัญญาณจากแป้นพิมพ์นะคะ ก็จะถูกนำไปเก็บไว้ในหน่วยความจำมาดูส่วนประกอบของแป้นพิมพ์ค่ะ เด็กๆดูสัญลักษณ์นะคะ ดูรูปภาพแป้นพิมพ์กับคุณครูอ้อไปด้วยนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของแป้นพิมพ์ที่คุณครูยกมาให้เด็กๆดู ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ปัจจุบันนะคะ แป้นพิมพ์ที่เด็กๆเห็นนั้นก็จะมีบริษัทนะคะ ผู้ผลิตออกมาผลิตให้ทันสมัยมากมายนะคะ ความแตกต่างก็จะแตกต่างกันออกไปในรูปแบบรูปลักษณ์นะคะ แต่การใช้งานนะคะก็จะมีลักษณะการใช้งานเหมือนกันนะคะ ซึ่งแป้นพิมพ์ก็จะแบ่งการทำงานออกเป็น 5 กลุ่มค่ะ ซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นมีอะไรบ้าง มาดูกลุ่มแรกค่ะ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มตัวอักษร ก็คือหมายถึงปุ่มที่ใช้ในการพิมพ์ตัวอักษรภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ กลุ่มนั้นอยู่บริเวณไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สัญลักษณ์สีแดงที่คุณครูทำสี่เหลี่ยมครอบไว้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มของตัวอักษรค่ะ ต่อมาค่ะมาดูกลุ่มที่2นะคะ กลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มควบคุม กลุ่มแป้นควบคุมหมายถึงปุ่มที่ใช้ควบคุมการทำงานนะคะของโปรแกรมที่ใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์ ในขณะนั้นนะคะ ปุ่มที่ใช้งานบนแป้นพิมพ์แบบมาตรฐานทั่วไปจะมีปุ่มดังนี้ค่ะ มาดูนะคะว่าปุ่มควบคุมนั้นมีตรงไหนบ้างนะคะ ก็จะมีปุ่ม Access ค่ะ ปุ่ม Access นะคะ ก็จะเอาไว้ใช้งานในการออกจากโปรแกรมนะคะ เวลาที่เราใช้งานโปรแกรม ต่อมานะคะ ปุ่มตัวหนอนค่ะ ปุ่มตัวนี้เด็กจำได้ไหมคะ เอาไว้ทำอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เอาไว้เปลี่ยนตัวอักษรนะคะ สลับจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษจากอังกฤษเป็นไทยค่ะ ต่อมาค่ะ ปุ่มแท็บนะคะ ปุ่มแท็บก็จะทำหน้าที่ย่อหน้านะคะ ย่อเว้นวรรคเข้าไปนะคะ ตามขนาดที่เรากะไว้นะคะ ตั้งไว้ ต่อมาค่ะ ปุ่ม Caps Lock ปุ่ม Caps Lock ก็จะทำหน้าที่นะคะ ปุ่มนี้ จะทำหน้าที่ในการล็อกนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเราอยู่ในโหมดภาษาอังกฤษนะคะ แป้นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ เวลาเรากด Caps Lock ตัวภาษาอังกฤษของเราจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ แต่ถ้ากดออกไปก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ แต่ถ้าอยู่ในโหมดของภาษาไทยนะคะ การกด Caps Lock ก็จะพิมพ์ตัวอักษรที่อยู่ด้านบนค่ะ ตัวอักษรที่อยู่ด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะปุ่ม Shift นะคะ ปุ่ม Shift จะมีอยู่2ฝั่ง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาการทำงานเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ว่าใครสะดวกจะกดตรงไหนนะคะ ปุ่ม Shift ไว้ทำอะไรนะคะ จะเอาไว้พิมพ์ตัวอักษรที่อยู่ด้านบนค่ะ ปกติ1ปุ่มนะคะ จะมีตัวอักษรอยู่3ตัวนะคะ3ตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตัวด้านบนได้ ต่อมาค่ะปุ่ม Control นะคะ ปุ่ม Control ก็จะมี2ปุ่มเช่นกันค่ะ ก็เอาไว้ใช้ควบคู่กับฟังก์ชันอื่นนะคะAlternate ก็เหมือนกันค่ะ เป็นปุ่มที่ต้องใช้ร่วมกับปุ่มอื่นๆค่ะ ต่อมานะคะ ปุ่มอะไรเอ่ย ต่อมาจะเป็นปุ่มที่ยาวที่สุดนะคะ ตรงนี้ค่ะ ปุ่มที่ยาวที่สุดบนแป้นคีย์บอร์ด เราจะเรียกเขาว่าปุ่ม Space Bar ถูกต้องค่ะเด็กๆเก่งมากเลย ปุ่ม Space Bar ค่ะ ต่อมาค่ะปุ่ม Enter ปุ่ม Enter ไว้ทำอะไรเอ่ย เด็กๆช่วยคุณครูอ้อคิดด้วยนะคะ ปุ่ม Enter ก็คือปุ่มที่ไว้ใช้ในการขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ถ้าเราใช้โปรแกรม Word หรือถ้าใช้โปรแกรมโดยทั่วอื่นๆนะคะ ทั่วไปก็จะเป็นการรับคำสั่งตกลงนะคะ เข้าสู่โปรแกรมได้นะคะ ต่อมาค่ะปุ่ม delete นะคะ ปุ่ม delete จะเอาไว้ลบเหมือนกันค่ะ ลบตัวอักษรที่อยู่ด้านหลังนะคะ ตัวอักษรด้านหลัง แต่ถ้าด้านหลังเคอร์เซอร์นะคะ แต่ถ้าเป็นอีกหนึ่งปุ่มนะคะ ปุ่ม backspace จะเป็นปุ่มลบเหมือนกันค่ะ ถ้าเคอร์เซอร์อยู่ตรงตำแหน่งไหนนะคะ ถ้ากด backspace เขาจะลบไปข้างหน้า แต่ถ้า delete จะลบย้อนหลังค่ะ เด็กๆจำให้ได้นะคะ ความแตกต่างของเขา ลบเหมือนกัน แต่ต้องดูตำแหน่งว่าเคอร์เซอร์อยู่ตรงไหน แล้วเรากดปุ่มอะไร กด backspace ไปข้างหน้า delete ลบไปข้างหลังค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นรายละเอียดที่คุณครูได้อธิบายให้เด็กฟังไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครฟังภาพแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ ให้กลับมาอ่านตัวนี้ในคลิปย้อนหลังได้นะคะต่อมาค่ะก็คือปุ่ม key ค่ะ ฟังก์ชัน key นะคะ หมายถึงปุ่ม key ที่กำหนดขึ้นเป็นพิเศษนะคะสำหรับใช้กำหนดการทำงานตามผู้เขียนโปรแกรม ปุ่ม key จะมีตั้งแต่ F1 ถึง F12 ค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ยสังเกตเห็นไหมคะเอามือชี้ดูซิอยู่ตรงไหน ถูกต้องค่ะ ปุ่ม F1 ถึง F12 นะคะ ฟังก์ชัน key จะอยู่บนสุดเลยนะคะ เป็นการใช้งานร่วมกับฟังก์ชันอื่นนะคะ ต่อมาค่ะ ปุ่มตัวเลข ปุ่มตัวเลขอยู่ตรงไหนคะ จะอยู่ทางไหนเอ่ย ทางขวามือของเรานะคะ เห็นไหมเอ่ย อยู่ใกล้ๆคุณครูอ้อนี่แหละ ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มตัวเลข ปุ่มตัวเลขจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ โน้ตบุ๊กของคุณพ่อคุณแม่นั้น ปุ่มตัวเลขก็จะอยู่แถวที่2นะคะ ถัดจากฟังก์ชันคีย์เมื่อกี้นะคะ เด็กๆสังเกตดูนะ ถ้าแยกนะคะถ้าคุณครูแยกเป็นสีเห็นไหมคะ ปุ่มควบคุมจะเป็นปุ่มสีแดง สีม่วงจะเป็นฟังก์ชัน สีเหลืองนะคะจะเป็นแป้นตัวพิมพ์นะคะ เป็นตัวอักษรเป็นตัวเลข สีเขียวค่ะเป็นแป้นนำทาง สีออกม่วงๆนะคะ ม่วงอ่อนๆ ก็จะเป็นแป้นพิมพ์ตัวเลข แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ไฟตัวบ่งชี้นะคะ ถ้าเรากดที่ Caps Lock หรือ Num Lock นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟขึ้นค่ะ บ่งบอกว่าเรากำลังใช้งานหรือไม่ใช้งานอยู่นะคะ ทีนี้ดูภาระงานของเราในสัปดาห์นี้นะคะ ให้เด็กๆนั้น ทำการเติมหมายเลขนะคะ ลงไปในช่องว่างนะคะ เดี๋ยวตัวนี้คุณครูจะมีโปรแกรมของ Live Worksheet นะคะ เป็นใบงานให้เด็กๆนั้นทำการกรอกชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็พิมพ์หมายเลขลงไป ใครทำเรียบร้อยแล้วก็กดเซ็นส่งให้คุณครูนะคะ สัปดาห์นี้ภารกิจของเราง่ายมากๆนะคะ ใครจำตัวอักษรไหนไม่ได้ ย้อนกลับไปดูที่คลิปนะคะ และถ้าใครเรียนแล้วนะคะ อยากให้คุณครูอ้อรู้ว่านี่หนูเข้ามาเรียนวันนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆเข้าไปคอมเมนต์ใต้ คลิปนี้นะคะ ว่าชื่ออะไรชั้นไหนห้องไหนชื่อน้องอะไรเข้ามาทักทายคุณครูอ้อได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วเอาไว้เจอกับครูอ้อใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ